กราบสวัสดีผม SekiroTH CH นะครับวันนี้คือเพลง Senbonzakura หรือว่ากลีบหนึ่งพันซากุระนั่นเองนะครับก็เพลงนี้เป็นของมิคุเป็นคนร้องนะท่อนญี่ปุ่นนะแต่ว่าภาษาไทยผมเอามาจากพี่ต้น ToNy GospeL นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปชั่นนะไปดูก็ได้ดินแดนแห่งหนึ่งตะวันนี้ฟื้นสู่อายุที่ผ่านมาล้มไหลสะพานลูกกระสุนพัดยังบูรพาธงปลิวสะบัดดวงอาทิตย์ทับซ้อนความโค้งของเงินตราเวลาปัดเป่าเริ่มขึ้นแล้ว ไอ ซี บี เอ็ม เส้นพาดเอียงลงมาเนื้อไหลขันซ้ายเหล่าพลทหารเดิมพันชีวิตอันเสี่ยงตายได้ชะตาเยาว์วัยต้องโดนผูกโยงอยู่ในโลกาที่ดูวุ่นวายกลีบหนึ่งพันจะพัดหวนโรยราข้ามค่ำคืนนี้ไม่มีทางจะรับรู้จะได้ยินคำใดๆกลีบหนึ่งพันในแจกันจะเรียงไว้ราวดอกไม้ดาบประหารเบื้องบนกลับคอยเฝ้ามองอย่างเดียวฉาบฉโลมเงาไร้สีอยู่ในโลกอันมืดมิดกล่อมบทเพลงให้โลกนี้แต่ไร้ผู้คนยนยินส่งทะยานยังท้องฟ้าที่อยู่แสนไกลเกินกว่าส่งลำแสงลองยิงผ่านไปโดยปืนลูกนี้นั่นแหละครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีเนาะแล้วก็ต้นฉบับของภาษาไทยอยู่ใต้ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับก็ไปดูกันได้นะซึ่งเพราะกว่าผมเยอะเลย นายพลผ่านศึกมาเป็นร้อยคือใครไม่รู้เมื่อก่อนมายิงสาวเดินบนถนนเช่นนางคณิกามาเลยมาสู่ขบวนนี้มาเลยเป็นนักบุญเถิดมามีนะเริ่มต้นกันแล้ววันทูสามสี่ข้ามประตูไปจะพบปลายเส้นชัยเมื่อเราไปถึงฝั่งโลกสว่างใสเสียงยินดีในฉากลับตอนสุดท้ายชาจะโปรยลงกลีบดอกไม้งามกลีบหนึ่งพันจะพัดหวนโรยราข้ามค่ำคืนนี้ไม่มีทางจะรับรู้จะได้ยินคำใดๆกลีบหนึ่งพันในแจกันจัดเรียงไว้ราวดอกไม้ดาบประหารเบื้องบนกลับคอยเฝ้ามองอย่างเดียวฉาบฉโลมเงาไร้สีอยู่ในโลกอันมืดมิดกล่อมบทเพลงให้โลกนี้แต่ไร้ผู้คนยนยินส่งทะยานความหวังนี้อาจดูแสงไกลเกินกว่าส่งลำแสงลองยิงผ่านไปโดยปลายกระสุน เออ เออ เส้นพาดเอียงลงมาเหนือไหล่ข้างซ้าย เหล่าพลทหารเดิมพันชีวิตอาจเสี่ยงตาย ได้ชะตาเยาว์วัยต้องโดนผูกโยงอยู่ในโลกาที่ดูวุ่นวาย กลีบหนึ่งพันจะพัดหวน โรยราข้ามค่ำคืนนี้ไม่มีทางจะรับรู้รับรู้ถ้อยคำใดๆกลีบหนึ่งพันแจกันเงินจะเรียงไว้ราวดอกไม้ดาบประหารเบื้องบนยังคอยเฝ้ามองใช่ไหมกลีบหนึ่งพันจะพัดหวนโรยราข้ามค่ำคืนนี้หากบทเพลงยังร่ำร้องเจอระบำเรื่องขอไฟกลีบหนึ่งพันในแจกันจะเรียงไว้ราวดอกไม้แต่ตอนนี้ลูกปืนกลับไม่และหมดสลาย ก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลง Senbonzakura หรือว่ากลีบหนึ่งพันจะ เกิดกับบานะกลีบหนึ่งพันซากุระนี่นะครับก็ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ See you again next time แล้วก็ลิงก์ต้นฉบับภาษาไทยอยู่ใต้ description นะครับบาย